สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการประกอบ ท่อ PVC ให้เป็นขาตั้ง โทรศัพท์นะครับ ใช้ในการดูภาพยนตร์ ดูละครหรือดู อะไรต่างๆที่มันมีในโทรศัพท์นะครับ มันจะทำให้เราดูสบายขึ้น นะครับ โดยใช้งบประมาณ ไม่มากนะครับ งบประมาณที่เอามาเนี่ยก็76 บาทนะครับ เอามาประกอบกัน ประกอบไปด้วย 3 ทางนะครับ ข้อต่อ 3 ทางนี่ครับ ข้อต่อ 3 ทาง ตัวนี้เราจะใช้อยู่ 4 ตัวนะครับ จากนั้นก็เป็นข้องอนะครับ ข้องอพวกนี้เป็นข้องอนะครับ เราจะใช้ทั้งหมด 6 ตัว ไอ้2ตัวนะ2ตัวนี้นะมันจะต่างจากคนอื่นนะครับ คือมันเหมือนกันตอนเอามาเราผ่าตรงนี้นะครับ ผ่าออกเพื่อจะให้สามารถวางโทรศัพท์เข้าไปได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้เราทำเป็นขาตั้ง นะครับเอาระดับความสูงของโทรศัพท์ เวลาเราตั้งเราจะเอาสูงขนาดไหน นะครับแต่ถึงตั้งเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถปรับให้ต่ำลงมาได้นะครับ มาดูเลยครับมาดูการประกอบเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็จะประกอบไอตัว ที่ตั้งโทรศัพท์เนี่ยเข้าไปก่อนนะครับ ประกอบแล้วจะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ประกอบเข้ากับตัวนี้ นะ ประกอบเข้ากับตัวนี้ก็ได้แบบนี้นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นส่วนบนนะครับทีนี้เราจะประกอบเป็น ส่วนล่างนะครับ ประกอบเข้าไป เมื่อได้แบบนี้แล้วนะอันนี้ติด3ทางเข้าไปอีกนะครับ อันนี้เป็นขาตั้งนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ อีกตัวหนึ่งก็นี่เลยครับใส่เข้าไปเลย จากนั้นก็มาตัวนี้ จากตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้อีก นะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จทีนี้เราก็ปรับเอาเราอยากได้ มันลาดมันเอียงมัน ยังไงได้หมดนะครับ นะครับนี่มาเป็นแบบนี้เลยครับ ไอตอน ตัดท่อ PVC นะผมไม่ได้ ถ่ายคลิปให้ดูเพราะว่าใครๆก็ทำได้นะครับไม่ยาก ส่วนสัดส่วนต่างๆนั้นแล้วแต่เราชอบนะครับ เราจะชอบ สูงชอบต่ำชอบกว้างชอบยาวขนาดไหนเราทำเอาเองเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตาม ขอบคุณมากนะครับ หลังจากประกอบ ชิ้นส่วนต่างๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ของขาตั้ง ออกมาก็ลองทดลองใช้ดูครับ ใส่โทรศัพท์วางตรงนั้นแล้วก็ นั่งดูก็ได้นอนดูก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ